สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ จารย์กล้วยทีวีนะครับ วันนี้นะครับมาลุยป่ามันนะครับ ป่ามัน ป่ามัน ป่ามันไอ้สอ โอ้ย ป่ามันไอ้สอ สั่นป่ามันไอ้จานนะครับ นะครับ แป๊บนึง ย้อนแสงนะครับ ก็คือมาถางป่าหญ้ามันครับมื้อนี้ ก็หาแต่ออกมาเบิ่งครับ เฮ็ดเวียกมาได้หนาหนึ่งครับ ป่าหญ้าหลายว่าซั่นนะครับ นะ ก็วันนี้ก็จะมาถากหญ้ามันนี่แหละ ฟันถางให้มันลงครับผม นะ เพราะว่าหญ้ารกคักเลยครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง ตอนข้างล่างนี่ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยแบบระเบิดหัวนะครับ แต่ไอ้นี่ใส่ปุ๋ยไว้ละนะครับ แล้วก็ไปเก็บหมากไม้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ บ้านๆของผมเลยนะฮะ เพราะว่าส่วนมากผมก็บ่ได้เฮ็ดคลิปลงก็ต้องขออภัยนะครับผม เพราะว่าอยู่บ้านก็มาฮอดประเทศเฮาเนี่ย มาฮอดบ้านเฮานะครับ มันคิดอิหยังบ่ออกนะครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะ ขนาดฉีดไว้นะครับ มันยังขึ้นมานะครับ ไอ้ตรงไอ้ที่บักหญ้าเคี้ยมาถอยนะ แล้วผมก็มาถางจั่งซี้ ถางออกนะครับ ผมก็มาถ่ายชีวิตประจำวันให้เบิ่งนะครับผม เพราะว่าผมก็บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดอิหยังเลยนะครับผม กลับมาคิดบ่ออกนะครับ ว่าสิได้ถ่ายอิหยังนะครับ แล้วถางไกลครับ นี่ครับ ฮอดสุดหม่องป่าอ้อยนะครับ นะ หม่องป่าอ้อยนะครับ รวมๆแล้วก็ 10 ไร่นะครับ 10 ไร่ 10 ไร่เกือบประมาณ 12 ไร่นะครับ 12 ไร่นะครับ เฮ็ดทางไว้ให้เขาเจ้านำนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดมาเบิดนะครับ ที่เขาเจ้า เขาเจ้าบ่มีทางออก เขาเจ้าเลยขอให้เฮาเฮ็ดทางไว้นะครับ ตามจริงนะครับ ถ้าเฮาเช่านะครับ บอกเลยว่า ถ้าเฮาเช่านะ มันสิแบบว่าพวกเฮาต้องเฮ็ดให้มันเต็มแปลงแม่นบ่ครับ ในกรณีนี้เนาะ แต่เขาเจ้าบ่มีทางออกก็เลยให้เขาเจ้านำนะครับ เพราะว่าหม่องแต่กี้ หม่องหั้นนะ หม่องซื้อต้นไม้นะ มันมีทางออกอยู่แต่เก่านะครับผม แต่เขาเจ้ามาเฮ็ดป่าอ้อยเบิดนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาชมตันหรือ 16 ตันเนี่ยแหละ ผมก็จำบ่ได้ค่อยได้ ต่อกันทางใต้ได้เท่าไหร่วะ ประมาณเกือบ 20 ตันนะครับ อันนี้บ่ได้ขี้โม้ขี้ตั๋วอิหยังเลยครับ อันนี้อีหลีครับ 20 ตัน 20 กว่านี่แหละครับผม เพราะว่าแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าในบิลมันออกไปเทื่อละ 4 ตัน 4 ตันพู้นนะครับ ไร่หนึ่งสิได้อยู่หว่าง 7 ตันครับ หม่องอันมันงามๆครับ หัวมันใหญ่ครับ พันธุ์นี่แหละ เนี่ย พันธุ์ไอ้หยังก็ ไอ้ เขาเอิ้นอิหยังก็ เจ็ดซองบ่ครับ นะครับ ใส่พวกอีแหล่พวกอิหยังมันบ่ค่อยหัวใหญ่ครับ มันสิเป็นแป้ง อันนี้มันสิเป็นแป้งแบบเป็นแป้งไปเลยครับผม บ่มีน้ำ หัวแบบฮอดขวบปีนี่มันสิเป็นแบบแก่นติ๊กเลยครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเว้าคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ นะครับ ก็สิตัดไอ้พวกหญ้าอันห่านี่แหละครับ ได้หลายนะครับผม กะขออภัยในคำบ่สุภาพนำนะครับผมนะ มันก็ต้องว่ามันจั่งซี้แหละ <laughs> นะครับผมเนาะ เดี๋ยวโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เบิ่ง ผมเลยสิหันกล้องมาหาแต่เจ้าของนะครับ <laughs> นี่เลยนะครับ สวนไกลมาก สุดกอไผ่เลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็สิพาไปลุยเลยแล้วกันนะครับผม ผมถางมาได้หลายเติบแล้วนะครับ ก็เลยมาอัดคลิปให้เบิ่งนะครับผม พอดีได้คลิปลงไปนำนะครับ ก็สิพอได้คลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับผมนะ ก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะครับผม ก็ฝากติดตามกันหน่อยนะครับ ก็นะครับ ฝากกดติดตามช่องของเรา แล้วก็ติดตามเพจของผมด้วยนะครับ เพจจารย์กล้วยทีวีนะครับผม เดี๋ยวพาไปลุยเลย โอเคครับนะ เราจะมาถางกันนะครับ เป็นหยังนะครับ สีฟ้า เป็นหยังคือบ่ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ หนึ่งครับ น้ำมันแพงไว้ก่อนเลย น้ำมันต้องมาก่อนเลยครับทุกคน น้ำมันแพงครับ สองนะครับ ตามจริงใช้ก็ได้ครับ แต่ว่านะครับ หญ้าอันเนี้ยคือบักหญ้าคอมมิวนิสต์เนี่ยครับ มันสิตายยากนะครับ เพราะว่าเราตัดไปลางเทื่อย้านถืกต้นมันนำนะครับผม ก็เลยสิบ่ค่อยได้ใช้เครื่องตัดหญ้ามาตัดตามร่องนะครับ ผมว่าคิดว่าถ้าเอาใช้เครื่องตัดหญ้าตัดตามร่องมันก็สิเร็วไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม แต่ในกรณีที่พวกผมเอามีดมานะครับ มาถาง มาถากออกเนี่ย คือเฮาก็ต้องการมาถางแต่ไอ้พวกจั่งซี้ซื่อๆนะครับ เพราะว่าหญ้าซุมมะละกอแก๊กเนี่ยมันก็บ่เป็นภัยท่ออันห่าเนี่ย เฮ็ดไรเนี่ย มันตายยาก อันนี้ ซุมนี้มันมารถไถมาเหยียบมาขุดมันก็ตายคือเก่านะครับผม นี่นะครับ ครับ มันก็สิค่อยๆถางไปนี่แหละครับ ใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ ไม่มีคลิปจะลง ก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่เนาะ นะครับ ผมก็สิถ่ายชีวิตประจำวันแบบนี้แหละครับผม มีคลิปหยังออกผมก็สิถ่ายลงให้เบิ่งนะครับผม เพราะว่าผมใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะครับ น้าเพิ่นพาเฮ็ดสวนนะครับ ผมก็ต้องได้เฮ็ดสวนนะครับ เพราะเรานะครับ เนี่ย ไอ้งานของเฮาเนี่ย มันบ่ได้เป็นลูกจ้างผู้ใดนะครับ เพราะว่าเฮามาเช่าสวนเฮ็ดเองนะครับ เป็นสวนของเฮานะครับผม ย้อนแสงแหน่ก็ต้องขออภัยนะครับผม เพราะว่าผมถางกลับไปทางนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวถางไปจั่งซี้ดีกว่า อ่ะ ได้เบิ่งบรรยากาศไปนำนะครับผม เพราะว่าเฮ็ดแบบบ่เป็นลูกจ้างคนมันสิมีความสุขหลายกว่าเป็นลูกจ้างคนนะครับผมนะ แต่ถ้าเฮาบ่มีไร่มีสวนอีหลีก็ เฮาก็ต้องได้เป็นลูกจ้างคนครับ นะครับ มันก็ต้องจำเป็นเนาะ เฮาก็สิเลือกบ่ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเลือกได้ เฮาก็เป็นนายเจ้าของดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะบ่ได้กดดันอิหยังนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนไผที่มักแบบว่า แบบชีวิตอิสระคือจั่งผมเนี่ย เฮ็ดแบบไร่เฮ็ดสวน ผู้ใดมักไร่ทางนี้นะครับ มันสิบ่ได้ยากกับผู้ใดเลยนะครับผม เฮาเฮ็ดก็เฮาเฮ็ดของเฮาเลยนะครับ มันก็สิมีความสุขคนละแบบนะครับ แต่ก็บ่ได้ว่าคนที่เป็นลูกจ้างคนนะครับ มันก็บ่ได้ดูถูกเขานะครับผม เพราะว่าเฮาเกิดมา บางคนมันเกิดมาฐานะบ่เท่ากันนะครับ แต่เฮาก็ต้องเข้าใจนะครับ ตามว่าล่ะครับ เราทำอะไรที่มีความสุข เราก็ทำไปเถอะครับ นะครับ ดีกว่าเราทำแล้วไม่มีความสุขนะครับผมนะ ให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตถางก่อน ลุยให้มันสุดๆ ก่อน เมื่อยแล้ว ฮ้อนนะครับ เริ่มฮ้อนแล้ว ชอบบรรยากาศสวีเดนมากกว่านะ คันว่านะ <laughs> นะครับ โอเค นะครับ พุ้น หน้าเพิ่นเนี่ย พุ้น ถางอยู่ไกลๆ นะครับ ข้างล่าง เดี๋ยวผมสิถางดอนนี้ก่อนนะครับผม พุ้น คือสิบ่หลายดอกว่าเนาะ ถางต้นอันนี้เนี่ยนะครับ ออกนะ โอเคนะครับ ก็จะขออนุญาตนะครับ ถางก่อนเด้อ พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆ หาคลิปลงนะครับผม ทำลงนะครับ นะ โอเค ก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจจารย์กล้วยด้วยนะครับ ก็จะอัพคลิปลงเหมือนกันนะครับผม บางที YouTube มันอาจจะเข้าไม่ได้หรือมีปัญหานะครับ ก็ไปดูที่เพจได้นะครับ นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ว่าจะเป็นคลิปอะไร แล้วก็ซั่น แล้วนะครับ ผมสิมาถ่ายให้อีกให้เบิ่งนะครับ ว่ายามตอนเฮาขุดเนี่ย เต็มสุดนะครับ สิได้จักตันนะครับผม มาถ่าลุ้นกันเลยนะครับผม เดี๋ยวมันยังบ่ฮอดขวบมันนะครับ เดี๋ยวเฮาก็มาถางหญ้าไว้ แล้วก็เพื่อเฮาสิมาใส่ปุ๋ยก็นั่นนะครับผมเนาะ ไปถ่าลุ้นกันนะครับ ก็มีคลิปให้เบิ่งแน่นอนครับ ก็ไว้เจอกันครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เจอกันครับ บ๊ายบาย